ถูกต้องค่ะ
ได้ข่าวว่าบ้านนี้อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเป็นเศรษฐีใครนะ
โอ้โห มองประตูใหม่เห็นเลยมันมีแต่สิ่งดีๆเป็น
จ้า
เป็นเศรษฐี
อ้าวสีก็ละสิเราละสิ
เราละสิเราละสิจะเป็นเศรษฐีเราละสิเราละสิเย้
เราละสิเราละสิ มันต้องรวยด้วยกัน
เดี๋ยววันนี้เขามารับไปกินข้าวค่ะ
ป่ะ ไปไหว้พระด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของคุณดวงดาวจารุจินดา นักพากย์และนักแสดงคุณภาพของเมืองไทย สามีเซอร์ไพรส์ครบรอบแต่งงานสุดหวานชื่น ชีวิตบั้นปลายมีความสุขมาก หลานสาวน้องมียา ลูกสาวของเติ้ลตะวัน ใครเห็นต่างก็หลงรัก คุณดวงดาวจารุจินดาเป็นนักแสดงอาวุโสที่หลายๆคนต่างก็ชื่นชมในฝีมือการแสดง คุณดวงดาวใช้ชีวิตคู่กับคุณหน่องพลากรสมสุวรรณ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี และกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ซึ่งทั้งคู่เป็นคู่รักที่น่ารักมาก ครบรอบแต่งงาน สี่สิบ ปี สามีอย่างคุณหน่องพลากรก็ได้ทำเซอร์ไพรส์เป็นโมเมนต์ที่หวานสุดๆ โดยเป็นการทำเซอร์ไพรส์ครบรอบแต่งงาน สี่สิบ ปี คุณหน่องพลากรถือช่อดอกไม้และเค้กก้อนเล็กๆน่ารัก มอบให้กับคุณดวงดาว ทำเอาภรรยาตกใจมาก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรักของทั้งคู่ก็ยังหวานชื่น หลังจากที่ได้รับดอกไม้มาแล้ว คุณดวงดาวยังบอกให้สามีบอกรักภรรยา แล้วก็ทำเอาคุณหน่องถึงกับเขิน อย่างไรก็ตามก็ได้ทำตามภรรยาบอก พร้อมกับบอกว่ารักเหมือนเดิม แถมยังหอมแก้มอีกตามคำขอของภรรยา คุณดวงดาวได้โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมกับมีแคปชั่นหวานๆว่า อยู่ดูแลกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้สวยๆ เซอร์ไพรส์มากขอบคุณห้องอาหารอิตาเลียนของโรงแรมจัดเค้กให้ และเข้ามาในห้องเจอผ้าเช็ดตัวทำเป็นห่านคู่โรยด้วยกลีบดอกไม้อยู่บนเตียงอีกด้วย ตั้งแต่อยู่กันมานี่คือดอกไม้ช่อที่สองที่คุณสามีให้ สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับและคนบันเทิงเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เช่น กบสุวนันท์คอมเมนต์ว่า คุณปู่หวานเจี๊ยบเลย น่ารักมากมายค่ะ ส่วนทางด้านยุ้ยจิรนันท์ก็คอมเมนต์ว่า อาหน่องมีความเขิน น่ารักที่สุดค่ะ วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของคุณดวงดาวกันค่ะ บ้านของคุณดวงดาวกว้างขวาง เป็นบ้านที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น จัดสวนได้สวยงามมาก เราจะเห็นคุณดวงดาวโพสต์คลิปพาชมสวนสวยๆหน้าบ้านในยามเช้า ดูสดชื่น จัดมุมโต๊ะเก้าอี้เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อน หากมีเวลาว่างก็จะออกกำลังกายดูแลสุขภาพ แม้วัยจะเข้าเลขเจ็ดแล้ว สามสาวเพื่อนรัก คุณดวงดาว คุณโยทัศน์วัน และคุณอีทดวงใจ ได้กลับมาเล่นโซเชียล และพากันโด่งดังเป็นอย่างมาก เป็นเพื่อนรักที่รักกันมาอย่างยาวนาน เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาคุณดวงดาวเคยเผยว่า ในความที่ทุกคนมองพวกเราสามคนเป็นคนร่าเริง แต่จริงๆแล้วเราผ่านอะไรมามากมาย อย่างช่วงเราท้องเป็นช่วงที่เราบอบบาง สองคนนี้เขาจะห่อผ้าห่มมาแล้วก็มานอนด้วย ระยะหลังๆมานี้เราไม่ค่อยได้เห็นผลงานของคุณดวงดาวสักเท่าไหร่ คุณดวงดาวมักจะใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านเป็นหลัก โดยกิจกรรมก็เรียบง่าย เช่น ตักบาตรในตอนเช้า หรือเดินทางไปวัดทำบุญ เดินออกกำลังกายภายในบ้าน บางครั้งก็มีหลานสาวน้องมียามาเพิ่มสีสัน เล่นกับสัตว์เลี้ยงที่บ้าน มีทั้งสุนัขและน้องแมว คุณดวงดาวโพสต์คลิปเปลี่ยนประตูบ้านลงบนอินสตาแกรมมีข้อความว่าเปลี่ยนประตูเดิมทางเข้าใหม่เสร็จเรียบร้อยไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือต้องมาเติมกล่องมุงลวดเพิ่มด้านบนอีกนิดก็จะเสร็จสมบูรณ์จากนี้ไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่บ้านนี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย ปัจจุบันคุณดวงดาวในวัย เจ็ดสิบสี่ ปียังผันตัวเป็นติ๊กต็อกเกอร์อัปเดตไลฟ์สไตล์ผ่านทางโซเชียลมีเดียพร้อมไลฟ์สดขายสินค้าของลูกชายอย่างตั้มเรียนรู้การทำคลิปตัดคลิปและโพสต์คลิปจากคนใกล้ตัวเพื่อจะได้สร้างรายได้และจะได้มีอะไรทำในวันที่รับงานละครน้อยลง โดยคุณดวงดาวเล่าว่าแม้จะได้รับคอมเมนต์เชิงลบบ้างเช่นมองว่าสร้างภาพทำไมกินไปด้วยพูดไปด้วยหรือเคี้ยวข้าวเต็มปากแล้วยังพูดอยู่แต่มองว่าเป็นเรื่องปกติของโลกโซเชียลโดยได้เลือกที่จะตอบกลับด้วยฮ่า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 และไม่เอาเก็บมาเป็นอารมณ์เพราะเชื่อว่าคนเราคิดต่างกันได้และทุกยอดวิวก็คือกำลังใจที่ทำให้ได้เดินหน้าต่อไป นอกจากนี้คุณดวงดาวก็งดเว้นการทานเนื้อสัตว์ในวันพุธและวันพฤหัสบดีโดยได้ให้เหตุผลว่าหลานสาวน้องมียาลูกสาวของเติ้ลตะวันและกระแตสาวคนมีอาการป่วยที่ยังไม่สามารถระบุโรคได้ตนจึงได้ไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากคุณหมอทราบอาการของหลานสาวและรักษาโรคได้ถูกทางตนจะไม่กินเนื้อสัตว์ทุกวันพุธตลอดชีวิตจนวันนี้หลานสาวก็รักษาอาการป่วยการอักเสบในส่วนของสมองน้อยจนหายดีแล้วต่อมาลูกชายคนโตอย่างตั้มเจอปัญหาระหว่างการทำงานตนก็ได้ไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกว่าหากการงานลูกชายไปในลู่ทางที่ดีตัดสินใจไม่ผิดพลาดตนจะงดทานเนื้อสัตว์ทุกวันพฤหัสบดีตลอดชีวิต ส่วนน้องมียาโซ่ทองคล้องใจของครอบครัวจารุจินดาลูกสาวสุดน่ารักของคุณพ่อเติ้ลตะวันและคุณแม่กระแตสาวคนก็มาร่วมอวดความน่ารักน่าเอ็นดูในโลกโซเชียลกับคุณย่าด้วย เติ้ลตะวันเคยเผยถึงลูกสาวว่าตอนนี้ชอบโชว์เต้น ทำกิจกรรมที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เวลาเพื่อนมาบ้าน คุณเต้นันทศัยต้องเป็นเหยื่อ ต้องมานั่งโซฟากับพ่อและแม่ นั่งดูเขาเต้น โชว์การแสดง เขาจะถามพ่อว่าวันนี้จะมีเหยื่อมาดูหนูบ้างไหม ส่วนคุณย่าดวงดาวเล่าว่า ย่ากับปู่ต้องมามีส่วนร่วมในการโชว์ โดยเธอเป็นผู้กำกับ คุณย่าต้องทำแบบนี้นะ เดินมาหยิบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเขาแสดงต่อ มีส่วนในการแสดง รักที่สุดของที่สุด ตอนเขายังเด็กเราทำงาน พอวันนี้เราทำงานน้อยลง ก็มีเวลาดูแลเขา เขาเป็นเด็กผู้หญิง เวลาเขามาบ้าน เหมือนบ้านเรามันเติมเต็ม ทำให้บ้านมีความสุข มีเสียงหัวเราะ พอเขาไปบ้านเงียบ ปู่ยังบอกเลยว่า บ้านเราเงียบเลยนะ พอมียากลับไป เมื่อถูกถามว่าคุณย่าเป็นฝ่ายสปอยไหม คุณดวงดาวตอบว่าก็แม้มีหลานสาวคนเดียว แต่เวลาจะซื้ออะไรให้หลานก็ถามแม่เขาก่อนนะ ว่าย่าอยากซื้ออันนี้โอเคไหม พร้อมยังเล่าเรื่องฮวงจุ้ยว่า ตอนนั้นได้คุยกันอยู่แล้วว่า ถ้าเขาคลอดจะเอาลูกมาอยู่กับเรา เราเลยต้องดูนิดนึง ฮวงจุ้ยยังไง นอนห้องไหนดี วางซิงล้างมือตรงไหน ต้องทุบแล้วทำ จากห้องเรามีห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นดีๆก็ไม่มีแล้ว ต่อมาเป็นห้องนอนของเขา จนถึงวันนี้เราถามเขา เพราะอยากเอาบ้านเรากลับคืนมา ถามว่าน้องจะยังไง เขาบอกน้องยังมาอยู่ ถ้ามาแล้วแม่เปลี่ยนแปลงแล้ว น้องจะนอนที่ไหน สรุปบ้านก็ยังเหมือนเดิม กี่เดือนไม่รู้มานอนกับแม่ที เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ บรรยากาศรอบบ้านเหมาะสำหรับพักผ่อน เป็นการใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้ปู่กับย่าควงกันไปทำภารกิจร่วมกันค่ะ นี่แต่แต่งตัวไม่ไม่ได้เข้ากันเลยนะ คนนึงแบบสปอร์ตมากเลย คนนึงกระโปรง ใดๆดวงดาวก็ต้องกระโปรงค่ะ ไป <laughs> ควงคู่กันไป
ไปไหมขึ้นรถ ขึ้นรถ
ส่งแม่กับพ่อขึ้นรถไหมคะ
พอดีย่ามีโอกาสไปดูคลิปที่เป็นนักกายภาพเข้ามาสอนสำหรับผู้ใหญ่นะคะสวที่แบบบริหารตัวเองเนี่ย หนึ่งเฉียงข้างเฉียงแล้วก็ไปหลังปึ๊บทำสองข้างตรงเฉียงข้างเฉียงหลังแล้วก็มา อันนี้เพื่อไม่ให้ตัวเราล้มง่ายค่ะเป็นการ balance ตัวเราทำบ่อยๆย่าก็ฝึกทำอยู่เหมือนกันอันนี้นอกจากเดินลู่แล้วก็ทำอันนี้ตลอดนะคะ เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่นักกายภาพสอนอันนี้ก็ย่ามาบอกต่ออีกทีขอบคุณคุณนักกายภาพมากๆเลยนะคะที่มาบอกเคล็ดลับดีๆ ให้กับผู้สวสูงวัยได้ทำกันนะคะจะได้ไม่ล้มง่ายนะคุณผู้ชมขา นี่ จิ๊บทำทุกวันนะคะ
ว่าบ้านเราทำประตูประเตอใหม่นี่ตอนนี้ป้าแนนมาจับเจ็ดย้ายนู่นนี่นั่นเช็ดเช็ดฝุ่นเยอะมากเลยค่ะเมื่อวานนี่คุณผู้ชายเขาไปอาบน้ำเปลี่ยนทรงผมใหม่เป็นบ๊อบสั้นอันนี้ประตูอยากให้ท่านผู้ชมเห็นประตูนี่ประตูเป็นแบบนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมเดิมทีตรงนี้มันมันเป็นทางแบบบานสไลด์ใช่ไหมอันนี้เป็นเปิดอย่างนี้แล้วค่ะอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะรอเดี๋ยววันศุกร์ช่างจะมาทำต่อชุดนี้ของย่ามไปธุระตรงแบงค์นี่ค่ะเดี๋ยวกลับมาแค่โชว์ให้เห็น <laughs> หวังว่าวันนี้จะมีโอกาสไลฟ์นะท่านผู้ชมขา ดูใหม่ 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 ป้าแอ๋วคุณแนนี่ วันนี้เราจะไปวัดค่ะเอาของไปถวายเพลตอนที่พระบวชคนนี้ไม่ได้ไปร่วมแต่ว่าลุงออสสามีไปร่วมนี่เตรียมของไว้นะคะ วันนี้เรามีสารถีเป็นลุงนัทขับรถให้เราไม่ต้องขับรถเองไปวัดกัน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้มาเยือนถึงบ้านดิฉัน
โอ้ค่ะ
คุณคุณมาชมประตูใหม่ของดิฉันใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ได้ข่าวว่าบ้านเนี้ยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเป็นเศรษฐีใครนะ
โอ้โห มองประตูใหม่เห็นเลยมันมีแต่สิ่งดีๆเป็นมงคลเป็นเงินเป็นทองไหลเข้ามา
จ้า ใช่ ใช่ จะเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิสาม
ความสุข
เอา
ฉันละสิ
คน
อีกที
อะไรเขาละสิเขาละสิ
เราต้องเป็นเศรษฐีด้วยกันสิโย
อีกที เอาสิจะเป็นเศรษฐี
อ้าวสีฉัน
เรา
เรา
ละสิ
ละสิเรา
ละสิเรา
เรา
ละสิ
ละสิ
จะเป็นเศรษฐีเราละสิเราละสิเย้
เราละสิเราละสิ มันต้องด้วยด้วยกัน
เดี๋ยววันนี้เขามารับไปกินข้าวค่
ป่ะ
ใช
ะ
ไปไห่ว้พระด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
สายบุญสายบุญและสายกิน
ไปค่
ถูก
ไป
ะ
ต้องไป
เอ้ยไอ้
โอ้โห
ไปแล้ว
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ